สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะนะคะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำระบบจิตลิงก์ระบบ TSW กับครูสิตานะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของชุดสวยๆ งามๆนะคะ ผู้สาวเส้นงามนะคะผ้าถุงสกินนี่ด้วยนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องจี๊ดคนสวย สวัสดีขอบคุณนะคะ ใครแชร์ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะช่วยมือใหม่ได้ มือใหม่หัดขับออนไลน์ มือใหม่หัดสร้างตัวตน หาตัวตนบ่เจอต้องฟังคลิปนี้ค่ะพี่น้องแมว สมัยนี้นะคะ เราต้องทำออนไลน์ ถ้าเรานะคะอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นหลาย ๆ กระเป๋านะคะ เราจะต้องทำออนไลน์ เพราะเราจะนะคะบอกตัวเองไม่ได้เลยว่าออนไลน์ตอนนี้มาแรงมากค่ะทุกคนคะ ชุดสวยขอบคุณจ้านะคะ หุ่นดีค่ะ หุ่นดีเพราะผลิตภัณฑ์นะคะ SM นะคะ อย่าให้แม่ <laughs> อย่าให้ ขอให้รวยค่ะ น้องจี๊ดขอให้รวยๆค่ะนะคะ บอกว่าหุ่นสวยค่ะ หุ่นสวยด้วยตระกูล SM ค่ะ อย่าให้แม่ขายเด้อค่ะนะคะ ถามพี่ญาญ่าได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาด้านหุ่นสวยฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แค่อยากแบ่งปันว่าพี่ญาญ่าจากน้ำหนัก 72 กิโล ลดลงเหลือ 59 กิโลได้อย่างไร ในระยะเวลาแค่ 7 เดือนอะ 6 ถึง 7 เดือนเอานะคะ ทำได้อย่างไรนะคะ มันก็มีวิธีค่ะนะคะ ใครสนใจก็อินบ็อกซ์มาสอบถามได้ ฟรีค่ะพี่น้อง บ่แอบแฝงนะคะ บ่ต้องมาซื้อสินค้าอีหยังกับเอื้อยก็ได้ เอื้อยบอกฟรีนะคะ แล้วก็มีน้องๆนะคะ หลายคนมากอินบ็อกซ์เข้ามา และพี่ญาญ่าให้เขาส่งรูปการกินเขาเข้ามานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตออกเรื่องแป๊บนึง ให้เขาส่งการกินของเขามาตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะคะ ให้เขากินอะไร พี่ญาญ่าให้เขาส่งมานะคะ 3 วันนะคะ 10 กว่าคนกับพี่น้องแมว 17 คนนะคะ พี่ญาญ่าแทบตาลายนะคะ ส่งมานะคะ อุ้ยแต่ละคนจะผอมได้อย่างไรก็พี่น้อง ตอนเช้านะคะ บางคนนะคะ กินเยอะมากค่ะพี่น้อง หมูสามชั้น หมูสามชั้นทอดนะคะ กินทั้งกล้วยนะคะ กินทั้งกล้วย กินทุกอย่างผสมปนเปกันไปหมด จะผอมไม่ได้ค่ะพี่น้องแมวนะคะ อยากผอมมันต้องมีสูตรการกินนะ พี่ญาญ่าไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ ไม่ออกกำลังกาย ไม่คีโตนะคะ กินอย่างเดียว ใช้วิธีการกินอย่างเดียวก็สามารถที่จะปรับให้หุ่นสวยได้นะ เพราะมันมีวิธีการกินให้ถูกต้องนะคะ เรากินสเปะสปะไม่ได้นะคะ อยากจะผอมแต่อุ้ยขออนุญาตเว้าหยาบๆ แดกเอาแดกเอา แดกแต่ของมันๆทอดๆ มันก็บ่ผอมกับพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากผอมอินบ็อกซ์เข้ามาปรึกษาได้ฟรีค่ะ ส่งอาหารมาให้พี่ญาญ่าตรวจได้ค่ะ พี่ญาญ่าตรวจให้ 3 มื้อฟรีค่ะ พี่ญาญ่าตรวจให้แล้วก็แนะนำให้เลยค่ะ บางคนเป็นเดือนเลยค่ะ พี่ญาญ่าแนะนำจนน้ำหนักลดลง บางคนเดือนหนึ่งน้ำหนักลดลงไป 4 กิโล 3 กิโลค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะพูดเรื่องจริงค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ มาเข้าเรื่องการออนไลน์ของเรา สามสิ่งที่มือใหม่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จะต้องรู้ค่ะทุกคนค่ะนะคะ พี่ญาญ่าก็อุ้ยนะคะ ก็เว้ามายาวเหยียดแล้วบ่เข้าเรื่องจักเทื่อ การที่เราจะสร้างตัวตนได้นะคะ เราจะต้องทำให้คนรู้จักนะคะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าออฟไลน์ใช่ไหมคะเราก็มีนามบัตรเราก็ส่งโน่นส่งนี่ให้คนหรือเราไปยืนตรงหน้าร้านก็เรียกคนมาชมสินค้ามาโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่พอในโลกออนไลน์ เราไม่รู้เราจะทำแบบไหนใช่ไหมคะบนโลกออนไลน์มีอย่างเดียวคือทำให้คนรู้จักเราวิธีไหนก็ได้นะคะ ที่จะทำให้คนรู้จักเราแต่ต้องเป็นวิธีที่มันดีในด้านบวกเท่านั้นนะคะ ถ้าเราอยากให้คนรู้จักเราจะต้องออกให้คนเห็นหน้าเราบ่อยๆพี่ยายาทำบ่ได้ไลฟ์พี่ยายาก็ส่งคลิปนะทำคลิปนะคะแบ่งปันหรือทำวิดีโอแบ่งปันหรือก็ส่งบทความดีๆนะคะมันก็คือการสร้างตัวตนเหมือนกันนะคะหนึ่งเลยนะคะ3วิธีนะคะที่จะทำให้คนรู้จักเรา และเราจะต้องทำอย่างไรเมื่อเราเริ่มต้นเข้ามาบนออนไลน์นะคะหนึ่งเลยค่ะทุกคนคะไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอให้ perfect ค่ะทุกคนค่ะบ่ต้องรอให้ perfect อุ้ยอยากออกมาไลฟ์บางคนอยากออกมาไลฟ์จังเลยกับพี่ย่าออกมาไลฟ์ออกมาแบ่งปันอยากเฮ็ดแต่ว่าหนูอายหนูบ่กล้าหนูรอขาตั้งกล้องก่อนบางคนก็บอกว่าให้หนูเรียนแต่งหน้าให้งามก่อนบางคนก็บอกว่าหนูรอชุดใหม่สวยๆก่อน บางคนก็บอกว่าให้หนูพร้อมก่อน บางคนก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งปันอะไรนะเห็นบ่เราต้องไม่ต้องรอพร้อมกับพี่น้องอยากเฮ็ดเฮ็ดเลย บางคนบอกอู้ยอยากออกมาไลฟ์แบ่งปันเรื่องความรักจังเลยเฮ็ดเลยค่ะบ่ต้องรอบ่ต้องเขียน กดไลค์ปุ๊บ นะพอไลฟ์ฟรีกดไลค์ปุ๊บเราก็จะมีเรื่องพูดเองนะคะเราไม่มีเรื่องพูดเราก็กล้าที่จะไลฟ์แล้วเราก็ยิ้มให้หน้ากล้องแต่ก่อนพี่ยาย่าไม่กล้านะคะเขินมากอายมากนะคะบอกกล้าเว้าอยู่คนเดียวจังสิเอ้าเว้าคนเดียวคือบ้าๆจังสิแม่เออนะคะเราก็กลัวนะแต่พอเราได้แค่กดนะคะกดไลฟ์ครั้งเดียวครั้งต่อไปมันก็มีเรื่อยๆ มันก็จะสะสมประสบการณ์ของเรา เราไม่ต้องรอพร้อมค่ะ ไม่ต้องรอขาตั้งกล้องค่ะทำมาเลย พอเราทำทุกวันทุกวันเราก็จะคล่อง การพูดของเราก็จะคล่องขึ้น เราก็จะไม่มีเขินอายนะคะ เราก็จะไม่มีเขินอายนะคะ พอเราทำไปบ่อยๆบ่อยๆ ความ perfect มันก็จะตามมาค่ะทุกคนคะ เราก็จะมีความ perfect ตามมาเอง แต่ตอนแรกไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรอคุณ perfect มาลงมือทำทันทีค่ะทุกคนค่ะนะคะ ข้อ 2 เลยนะ ข้อ 2 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะทุกคนคะ เราอยากเป็นน้ำเต็มแก้ว เราต้องหัดเป็นน้ำครึ่งแก้วค่ะทุกคนคะ เรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ ตอนแรกนะคะ พี่ยาย่าก็ไลฟ์ไม่เก่งนะคะ พี่ยาย่าก็เรียนรู้ค่ะ เพราะว่าพี่ยาย่าอยู่กับโคตรโชคดีที่อยู่กับระบบ TSW มีคอร์สฟรี 5 คอร์ส 6 คอร์ส 7 คอร์ส 8 คอร์ส พี่ยาย่าเรียนฟรีค่ะป้านรากหญ้า1ป้านรากหญ้า2นะคะ สอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริงนะคะ แล้วก็นะคะ 16 หลักสูตรนะดูดเงินบนโลกออนไลน์อุ้ยสอนหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งกล้อง ตั้งแต่การไลฟ์พี่ยาย่าก็เลยทำเป็นหมด เพราะพี่ยาย่าอยู่ในระบบ TSW โคตรได้เปรียบนะคะ โคตรได้เปรียบเพราะว่ามีครูบาเก่งๆมาสอนนะคะโอ้ยเรียน 8 คอร์สกับพี่น้องเรียนจน แบบโอ้โหกลับไปเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเก่งค่ะพี่น้องแมว จนพี่ญาญ่าเก่งจนออกมาเว้าบ่เขินจังซี่เว้าออกหน้ากล้องแบบนี้ได้นะคะก็เกิดจากการที่เราเรียนรู้ ถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปเรียนคอร์สฟรีเอ้ยเราไม่มีเงินที่จะไปเรียนคอร์สเสียเงินเรียนคอร์สฟรีก่อนค่ะพี่น้องให้ได้ผลก่อน เรียนคอร์สฟรีให้เจ้าของเก่งก่อนนะคะ เรียนนะคะเรียนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์ใช่ไหมวันนี้เราไลฟ์สดนะคะ วันต่อไปเราก็ตัดต่อคลิปวิดีโอเข้าไปเรียนใน YouTube ก็มีนะคะ หรือใครอยากเรียนคอร์สฟรีนะคะ ตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ คลิปนะคะให้เราทำเงินได้ inbox มาพี่ญาญ่าเอาลิงก์ให้เข้าไปเรียนฟรีค่ะทุกคนค่ะนะคะ มีครูบาอาจารย์สอนฟรีค่ะครูเสี่ยส้มสอนให้ฟรีนะคะ สอนแบบมืออาชีพเลยนะคะ บางคนต้องไปเสียเงินเรียนตั้ง2-3 พันนะคะ3,900นะคะ พี่ญาญ่าไปเสียเงินเรียนตัดแค่คลิปเฉยๆนะคะ2,500นะคะ แต่เนี่ยครูเข้ามาสอนฟรีนะคะ และใครสนใจก็ inbox มาไม่มีค่าใช้จ่ายคือฟรีก็คือฟรี ให้เราไปสร้างตัวตนให้เราไปต่อยอด ให้เรามีรายได้ พี่ญาญ่าก็มีความสุขนะคะ ก็ยินดีกับเราทุกคนนะคะ ทุกคนคะนะคะ นอกจากที่เราจะตัดคลิปนะ เราทำคลิปเราก็เขียนนะเขียนบทความนะคะ เราเรียนรู้พัฒนาวันนี้เราตัดคลิปไม่เก่ง วันต่อไปเราทำทุกวันทุกวันมันก็จะเก่งขึ้น ความเก่งของเรามันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมีเทคนิคโน่นนี่นั่นมาเสริมเติมแต่งด้วยการที่เราเรียนรู้นะคะเราอาจจะเข้าไปดูใน YouTube เอาเขาสอนอันนี้เราก็มาทำทำจนกว่าเราจะเป็น ถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นเองค่ะทุกคนคะไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่เรา เราเพิ่งมาเก่งตอนที่เราเริ่มเรียนรู้และพัฒนา เพราะฉะนั้นอย่าหยุดเรียนรู้และพัฒนา อย่ามาอ้างว่าหนูอายุหลายแล้ว พี่อายุหลายแล้ว หนูอายุน้อยอย่ามาอ้างว่าบ่มีเวลาพี่ญาญ่าเด้อค่ะ พี่น้องแมวทำงานนะคะเปิดร้านนะคะ9 โมงจนถึง5 โมงแลงนะคะพี่ญาญ่าก็มีเวลาช่วงที่ว่างเอามาเฮ็ดออนไลน์กับพี่น้องนะคะพี่ญาญ่าเอาเวลาที่จะไปเปิดร้านไปส่งของให้ลูกค้านะคะโคตรโชคดีที่ระบบ TSW ตอนนี้นะคะ บริษัทส่งของให้ทั่วโลกส่งให้นะคะ แต่ของที่มีอยู่กับพี่ญาญ่าสั่งมาซื้อมากินเอง มีคนขอซื้อพี่ญาญ่าก็แบ่งขายนะคะ แต่เวลาที่คนซื้อของพี่ญาญ่าก็ให้บริษัทส่งให้ทั่วโลก อยู่ประเทศมาเลเซียก็ซื้อก็บริษัทส่งให้ อยู่ไทยซื้อก็บริษัทส่งให้ พี่ญาญ่าสามารถจัดส่งได้ทั่วโลก เพราะบริษัท TSW เขาทำให้ คือมันสบายงานออนไลน์มันสบายแบบนี้แหละเหมือนกับทำ dropship กับพี่น้องก็คือเข้าลูกค้าออเดอร์มาส่งเงินให้เฮาเฮาก็โอนเงินให้บริษัทส่งที่อยู่ให้ลูกค้าบริษัทบริษัทก็ส่งให้เฮาสบายสบายแต่ว่าถ้าของอยู่กับเฮาพี่ญาญ่าก็ส่งให้ลูกค้าเองบางครั้งเห็นว่าพี่ญาญ่าไปส่งของก็คือพี่ญาญ่ามีของ ซื้อมากินเองแล้วก็มาแบ่งให้ลูกค้าที่อยู่ร้านเล็บกินน้ำนะคะพี่น้องแมวนะนั่นแหละคือการเหตุงานออนไลน์พี่ยาย่าเปิดนะคะเปิดการไหลของเงิน ไม่ว่าเราจะมีธุรกิจร้านเล็บของเรา เราก็ยังไม่หยุดที่จะนะคะหาเงินเข้ากระเป๋าหลายทางนะคะเข้ามานะคะ5-6 หมื่นนะคะเป็นหมื่นมันก็เยอะนะคะพี่น้องมากผสมผสานกันมันก็เยอะค่ะหลายแสนนะคะแต่ละเดือนเนาะนั่นแหละมันก็เป็นการสร้างรายได้ให้เราอีกเพราะฉะนั้นนะคะอย่าหยุดพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อที่เราจะมีรายได้และเราได้แบ่งปันช่วยเหลือคนให้เขามีรายได้มีชีวิตดีขึ้นแบบเราเราก็มีความสุขที่ได้ออกมาแบ่งปันข้อสุดท้ายเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะทำด้วยความสม่ำเสมอ แต่ก่อนคือเห็นพี่ยายาออกมาเสมอพี่ยายาทำสม่ำเสมอนะคะและไลฟ์สม่ำเสมอมากทุกคนค่ะแต่พอมันมีบางช่วงนะคะที่พี่ยายาไม่สามารถทำได้พี่ยายาก็ทำวิดีโอแทนเห็นบ่เราก็ทำวิดีโอแทนก็เหมือนกับการที่เรามาแบ่งปันเหมือนกันทำวิดีโอแล้วก็ทำคลิปสวยๆหรือทำนะคอนเทนต์ดีๆเป็นบทความให้คนนะหรือแชร์เรื่องราวดีๆที่ครูบาอาจารย์ครูสิทธาทำมาพี่ยายาก็อธิษฐานจิตแล้วก็แชร์เราก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันนะคะก็เป็นการสร้างตัวตนเราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้พี่ยาย่าก็ปั้นหุ่นอยู่นะปั้นหุ่นตัวเองตอนนี้ก็มีเริ่มลีนนะคะแต่พี่ยาย่าจะลีนมากกว่านี้อีกให้มันเห็นซิกแพคมากกว่านี้อีกนะคะนั่นแหละคือนะคะเราไม่หยุดที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเรารักตัวเองเราต้องดูแลตัวเองให้หุ่นสวย52ก็ยังแจ๋วกับพี่น้องเพราะว่าอยากให้ตัวเองเป็นคุณย่านะคะที่วิ่งกับลูกหลานได้นะคะคือเราแข็งแรงเราจะเป็นแบบคุณย่ายุคใหม่ทุกคนค่ะที่สุขภาพดีแล้วก็สวยด้วยนะคะข้อ3ก็คือเราต้องทำสม่ำเสมอนะคะไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่ไม่ขยันนะพี่น้องคนสำเร็จทุกคนอุ้ยขยันทำสม่ำเสมอเห็นครูสิตาไหมรวยเป็นหลายพันล้านแล้วครูสิตาก็ยังออกมาสอนออกมาแบ่งปันออกอุ้ยครูก็ทำโน่นทำนี่ทำวิลล่าขายติดทะเลอีกนะครูทำทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวก็ ออกมาไลฟ์แบ่งปันนะคะครูขยันมากเนี่ยเห็นไหมคนสำเร็จเขาขยันแล้วก็ทำสม่ำเสมอคนสำเร็จเขาจะไม่มีข้ออ้างว่าอุ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้พร้อมก่อนเอาไว้กินข้าวเสร็จก่อนครูสิตาไม่มีค่ะกำลังกินข้าวอยู่ครูสิตาก็แบ่งปันเห็นไหมคะว่าคนที่เขาสำเร็จเขาขยันทุกคนคนที่สำเร็จนะคะ คนที่สำเร็จเนี่ยเขาจะขยันเรียนรู้นะคะอย่างสตีฟ จ็อบส์นะคะเขาก็อ่านหนังสือนะคะหรือแม้แต่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาก็อ่านหนังสือนะคะเดือนหนึ่งเขาก็อ่านเดือนละ2 เล่มนะคะบางคนเขาอ่านหนังสือแบบนี้คือขยันน่ะแล้วเราล่ะเราเป็นใครเราก็ต้องอ่านหนังสือด้วยนะคะเพื่อพัฒนาตัวเราเองด้วยแล้วเราก็ทำสม่ำเสมอออกหน้ากล้องก็ออกให้มันสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ทำคลิปนะคะถ้าเราทำคลิปคือทำให้คนเห็นเรารู้จักเราทำคลิปวิดีโอบ้างออกมาไลฟ์บ้างแบ่งปันนะคะแบ่งปันบทความดีๆบ้างแบบนี้หรือแชร์เรื่องราวดีๆให้คนรู้จักเราและที่สำคัญเราต้องไปคอมเมนต์เพื่อนด้วยนะคะเราอยากให้คนรู้จักเราเราจะแชร์ตัวเราเข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่ม นะเข้ากลุ่มเยอะๆนะคะ และเราก็ต้องไปคอมเมนต์เพื่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเรารอให้คนมารู้จักเรา เราต้องไปรู้จักคนนะคะ Facebook เปิดให้มีเพื่อน 5,000 คน add เพื่อนให้มันครบค่ะ add ให้ใช้ให้มันคุ้มเลยค่ะ 5,000 คน add เพื่อนที่มีคุณภาพที่เขาเล่น Facebook อยู่ไปทุกช่องทาง พี่ญาญ่าไป TikTok ด้วยแล้วก็ไป YouTube ด้วย LINE ก็ทำค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราสร้างตัวตนเราต้องไปทุกที่ เพราะว่าเราสร้างตัวตนฟรี งานออนไลน์ฟรี เรายังไม่ได้เสียเงิน พี่ญาญ่ายังไม่ได้เสียเงินโฆษณาใด ๆ เลยนะคะ พี่ญาญ่าทำฟรีนะคะ ยังใช้นะคะ ใช้การตลาดแบบที่ครูสิตาสอนการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ เหนือมนุษย์ยังไงพี่ญาญ่าเอ้าก็ใช้ความดีนำทางค่ะนะคะ เวลาเราจะทำอะไรเราก็อธิษฐานจิต ให้คนเขามีชีวิตดีขึ้น ใครได้ฟังคลิปของพี่ญาญ่าเขาก็จะมีชีวิตดีขึ้นรวยๆปังๆทุกคน และเขาไปต่อยอดทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทำให้เขามั่งคั่งร่ำรวยทำให้เขาดีทำให้เขารวย และเขาก็สามารถที่จะบอกต่อคนมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จากคนนะคะเป็นพันๆหมื่นๆล้านล้านคนสามารถที่จะมีชีวิตดีได้ ถ้าเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากสร้างตัวตนอย่าลืม 3 ข้อนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ ลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วจ้า